มาดูวิธีการต่อหัวปรับแรงดันต่ำนะครับ รุ่น Lucky Flame นะครับ L326 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวเป็นหัวปรับรุ่นทั่วไปนะครับ ไม่มี safety นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็หมุนนะครับหัวปรับเข้าไปยังวาล์วนะครับ ตัวนี้จะเป็นถัง 15 กิโลกรัมนะครับ ซึ่งเป็นถังที่เราใช้งานทั่วไปนะครับ ตัวหัวปรับก็จะเป็นเกลียวซ้ายนะครับ หรือว่าหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ก็จะเข้าไปลักษณะแบบนี้นะครับ หมุนให้แน่นนะครับ จนตึงมือ นะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำสายแก๊สนะครับ อีกด้านนะครับ เข้าสวม ปลายหัวปรับนะครับ ก็จะดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปให้สุด แล้วก็ ใช้นะครับ เข็มขัดรัดสายให้แน่นนะครับ โดยใช้ไขควงก็ได้ หรือว่าเป็น ตัวทีเบอร์8หรือว่าประแจแหวนข้างเบอร์8ก็ได้นะครับ ก็จะหมุนเข้าไปเรื่อยๆ จน แน่นนะครับ เครื่องมืออาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แนะนำเป็นตัวทีเบอร์8นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีตัว ทีก็จะง่ายในการประกอบนะครับ หลังจากแน่นนะครับ ก็นำปลายสายอีกข้างหนึ่งนะครับ ไปต่อเข้าด้านหลังเตานะครับ ซึ่ง เตาตัวนี้นะผมต่อไว้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราไปดูการทำงานนะครับ ของ อุปกรณ์ที่เราต่อไว้นะครับ ว่าการทำงานเป็นยังไงนะครับ ก็จะเปิดวาล์วแก๊สก่อนนะครับ ค่อยๆเปิดนะครับ หลังจากนั้นก็จุดดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเปลวไฟที่ ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ